เมื่อวานโดนหลอกวันนี้ก็มาทำงานค่ะเพราะกำลังใจทุกอย่างสร้างได้ด้วยเงินค่ะเหลือแต่กับรอยยิ้ม
ใช่ เพราะอนาคตMadamPamขับเคลื่อนได้ด้วยมันนี่
มันนี้ค่ะเพราะเปิดติดเตียงนะคะ
บั้นท้ายดินระเบิด
ก็แน่นอนล่ะค่ะระเบิดบ่อย
แตกไหมวันนี้แตกไหม
<laughs> ตดให้ดูหน่อยสิ
ไม่ใช่ซิประเบิดทุกรอบ <laughs> MadamPam คะทำไมถึงอวบจัง
อันนี้ค่ะของ
โอ
เลย
้
คุณแม่หนูจัดมาให้เต็มเลยอลังมาก
มาก
เจ้าสาวเกลียดแล้วแหละ
เออเนี่ย
แล้วรู้ท้าว่าเจ้าสาวไม่ให้เข้างานด้วย
เจ้าสาวบอกมึงแต่งเอง
เออ <laughs> แม่เอาของชำร่วยมาให้แล้วไหนละซอง
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกู ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่หนูนะคะซึ่งเป็นผู้อุปการะคุณมอบขนมไหว้พระจันทร์ให้เรานั่นเองนะคะที่ MadamPam รีวิวไปที่ขายได้หรือขายไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะติดสกอตเทปให้คุณแม่หน่อยใช้แหนบงัดค่ะ
ไม่มีแหนบแถมให้ด้วย
ติดบนชั้นพับตาค่ะและลืมตาค่ะ
ค่ะ
โอ
เห็นไหมคะ
้
ตาก็คือเบิกขึ้นมาเบิกเนตรเลยนะคะสามร้อยบาทเองค่ะ
ใช่ MadamPam บอกซื้อวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs>
เอาแม่เอาไปเลยอ่ะ <laughs> เนื่องจากคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเราก็จะแต่งหน้าแถมให้คุณแม่
ยังไง
ยังไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยแต่งเท่านี้แหละแล้วก็
ไม่ใช่ค่ะวันนี้เนื่องจากคุณแม่เป็นคนน่ารักวันนี้ MadamPam เก็บครึ่งเดียว
อ่า
อ่า ก็แต่งไปครึ่งหน้าพอนะคะแม่เป็นหัวหน้าเผ่าเลยค่ะ แกงมาแกงกลับ
จะว่าแม่เอาหอกไล่แทงเธอแน่เลยจ้า
ไม่ต้องหรอกจับกูลงหม้อไปต้มเล้งเลยค่ะ
เมียจ๋าอารมณ์เสียไหมจ๊ะตอนนี้
ฮะ เสีย
ลูกชิ้นทอด
อารมณ์ดียังจ๊ะ
สบายใจแล้วค่ะไม่ต้องผอมแล้วค่ะแม่กินไหมคะ
คิดว่าจะพลาดเหรอ
จอบ
แม่ไม่เกรงใจช่างแต่งหน้าเลยเหรอครับ
เกรงใจทำไมเราคือตัวตนแท้จริง
เออ
เราไม่
นะจ๊ะอย่านะจ๊ะปกติเราจะให้ลูกค้านั่งเฉยๆไม่ต้อง request แต่ของคุณแม่เนี่ยขอ request อย่างเดียวถ้าติดขนตาเนี่ยอย่าติดให้แบบว่าชิดหนังตามากนะแม่รำคาญแม่คะงั้นเดี๋ยวเราติดไว้ตรงนี้นะคะแม่จะได้ไม่ระคายเคืองตา
ไม่เอาค่ะเอากลางหน้าผากกันเลย
เอากลางหน้าผากนะคะองค์เทพสามตาเรามาดลใจองค์เทพสามตาเรา
เต้นด้วย
รวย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 
มาดลใจ ลุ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 
แม่ครับขออีกครั้งหนึ่งครับท่อนฮุก
รวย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 
อยู่บ้านเนี่ยเปิดเพลงนี้ฟังทั้งวันหูดับแล้วเนี่ย
นี่นะคะเรียกบูธสามร้อยหกสิบหกสิบองศามาแล้วจะเปิดเพลงนี้ลูกด่าเลยค่ะลูกหวักฟังแล้วก็โมโหแล้ว
เป็นหนูหนูก็โมโหค่ะ
ไม่เรากะจะอวยพรแขกไงรวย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 
อ๋อเราจะอวยพรแขกเป็นคุณแม่สมัยใหม่นะคะ
อืมกินก่อนนะกินกินก่อน
พักก่อนค่ะให้ดิฉันแต่งหน้าแม่ก่อนค่ะสงสารแม่เพราะกินไปพูดไปปากเหม็นกระเด็นเข้าหน้าแม่ค่ะ
ให้กระเด็นได้แต่ต้องลดราคา
ตั้งแต่มาต่อดิฉันไม่หยุดเลยค่ะ
ด้านได้ไออด
อ๋อ
อืม
แม่อายุหกสิบแม่ยังโดนดุอยู่เลยเรื่องอะไรคะคุณแม่
ทุกเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องนะคะดิฉันก็เหมือนกันค่ะดิฉันก็ยังโดนดุอยู่เลยค่ะแม่
ค่ะ
ใช่
บอกว่าอย่าแต่งตัวโป๊ทำกิริยามารยาทให้เรียบร้อยหน่อยห้ามพูดหยาบคะขาจ้าจ๋าแม่บอกให้พูดอย่างนี้แต่ถามว่าทำได้ไหมอืม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเรา
แต่ว่าเวลาเขาว่าเราอย่างนี้เรายิ่งทำค่ะ
เนี่ยแม่สอนแล้วนะคะ
เหรองั้นฉันเอาใหม่
อันอันนี้คือแม่ตัวจริงของ MadamPam
เออ งั้นฉันด่าเธอบ้างดีกว่า
ดาตี้
อย่าพูดเพราะอย่าทำตัวเรียบร้อยอย่าสุภาพอ่ะต้องรีบทำ
ขอบคุณค่ะไหว้ผัวไงจะได้เจริญไม่แล้วแม่กูชอบเปรียบเทียบคนนั้นน่ะรวยมากเลยนะเขามีตังเก็บเป็นสิบล้านแม่แม่คุยกับใคร
อ๋อ อืม
เออไม่ใช่ว่ามีนะบอกอย่าทับถม
<laughs> ถ้าคุณแม่หนูมีลูกสาวอย่าง
ฮะ
MadamPam จะด่าอะไรดีครับ
ชอบค่ะ
เออมรดกทั้งหมดได้ยกมอบให้ดิฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เรา เราจะมีทายาทอสูรให้สืบทอด
เออแม่จะคายตะขาบแล้วค่ะ
เออ โหแม่คาตะขาบผัวคายงูให้เมียกินอย่างเดียว
อ่า
<laughs>
พร้อมค่ะ
งูหรือกุนเชียง
แม่กุนเชียงสามอันมัดรวมกันนะ
วันนี้เสียคนเลยวันนี้
ว้าย
ฉันโดนแม่บูลลี่
ว้า
<laughs> เธอไปเอากระจกมาให้แม่ดูสิบาร์นั้นไปหยิบมา
ไม่กูจะไม่ลุกขึ้นเพราะแม่หัวเข่าไม่ค่อยดี
เฮ้ยไม่ใช่อย่างอื่นไม่ดีไม่ใช่หัวเข่า
อ๋อเดี๋ยวเราจะเอากระจกให้คุณแม่ดูแล้ว
นิสัยไม่ดี
อ๋อ
นิสัยไม่ดีอ่าอ่ะคุณแม่ขาพร้อมดูไหมคะ
พร้อมนานแล้วค่ะ
อ่าถือเองค่ะ
ดูหน้าใครคะดูหน้า MadamPam
ดูหน้า MadamPam กับแม่ค่ะ
โอ้โห ตามันโดนชกก็แบบเนี้ย
<laughs>
แม่คะอ่ะ
ไม่ใช่คือ MadamPam อะชกมา โดน MadamPam ชกมา
อ่ะเราต้องให้ดู before after ถึงการเปลี่ยนแปลง
เออ <laughs>
ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ชอบเดี๋ยวหนูลบออกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ถามของเราก็ของฝรั่ง
ได้แค่นี้ก็บุญแล้วค่ะหนูอะ
สวยค่ะเพราะเสียเงินแล้วยังไงก็ต้องสวยค่ะ
ค่ะ
เราสวยไม่ได้
จะแก้ก็ก็กลัวโดนด่า
ใช่จะ
อ่า
จะจะแก้ก็กลัวไม่ทันแล้ว
อ่
เออ
เออ
าเพราะว่าจะต้องลงงานแล้ว
ถ้าถ้าแก้อาจจะต้องไปงานพรุ่งนี้แทน
อ่าก็พรุ่งนี้สวยพอดีค่ะคุณแม่
ใช่ไหม
เจอเจอลูกค้าพูดตรงอย่างนี้ชอบไหมจ๊ะ
ไม่สวยเราไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเดี๋ยวงวดหน้าไม่รับงาน
โอ้โหตึงแล้วค่ะ อ่านี่บอกแล้วนะทุกคนคะเป็นพยานด้วยนะ
มาดามใส่ไม่เป็นแล้วโกหกว่าเป็นค่ะ
อ้าวทำไมเธอทำอย่างนั้นล่ะ
ก็ดิ้นรนนิดหนึ่งชีวิตมันต้องสู้ใส่ได้ก็ใส่
แม่ครับผมต้องคิดตังค์แม่เพิ่มนะครับเพราะว่าเมียผมข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้วต้องเสื่อมเข้าไปอีก
แค่นี้ก็จะพังแล้ว
เขาต้องจ่ายฉันที่ขอคุกเข่าลง
โอ้
ฉันไม่ได้ใช้เนาะขอคุกเข่าเองเมื่อกี้บอกขออนุญาตนะคะ
ลายนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เราก็ต้องให้อนุญาตตามมารยาท
แม่คะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตนะคะลูกน้องคุณแม่ทำเลยค่ะ
<laughs>
อย่าเรียกเขาอีนะคะไม่สุภาพ
ไม่สุภ
เอ่อต้องเรียก
เออ
าพ
ว่า เซ็นเซอร์ไม่ทันเลยค่ะ
แม่สวยมากครับ
ผลงานเมียตัวเองก็ต้องบอกว่าสวยสิวะ
<laughs> เธอฉันขอลาออกจากการเป็นตากล้องช่องเธอ
ถ่ายไปบ่นไปนะไม่เคยนิ่งให้กูอยู่แต่งเลยนะคะ
ลาออก
คุณแม่ค่ะ
อย่าเห็นตีนอีแรงนะคะ
ค่ะไม่เห็นใช้ได้แล้วค่ะ
โอ๊ย
ฉันลาออก ฉันไม่ถ่ายแล้ว
ฉันเชื่อแล้วว่าเจ้าสาวจะไม่ให้เข้างานก็งานนี้แหละเพราะแม่จัดเต็มขนาดนี้นะคะถ้ารักแม่กรุณาซื้อยาม่วงให้แม่เติมโคนด้วยค่ะ
ขาดแต่เงินซื้อยาม่วง
อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณคุณแม่หนูนะมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยมากค่ะ